สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะ
นาค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ เป็นตัวแทนของชมรมปัญญาชนนะคะ วันนี้พวกเราจะไปรับพี่พิธีกร รายการสองข้างทางค่ะวันนี้
ค่ะ พี่หลิวกับพี่คิมนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้
นี่เราก็ออกมาจากหอได้สักพักนึงแล้วค่ะนี่มาถึงระหว่างทาง
ค่ะ ค่ะ ขอแนะนำเพื่อนนะคะ
สวัสดีด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
ค่ะตัวเล็กค่ะ
แล้วก็ตัวเล็กค่ะตัวเล็กหลับแล้ว
นี่ค่ะ ท่านประธานของเรานะคะ พัทรพลค่ะ พี่นิวค่ะ
ค่ะ
แล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีนะคะ เครื่องก็จะลงแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปก่อนที่เขาเลยกันค่ะ
ฉันต้องถืออย่างนี้เหรอ
พอแล้วพอแล้ว เอาไป
พี่รอนิวเดี๋ยวนิวเข้าห้องน้ำ
ข้างในของท่าอากาศแล้วนะท่าอากาศยานแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะมานะคะเหลืออีกไม่กี่วินาทีอันนี้ ดูบรรยากาศภายในว่าเราค่ะไม่ค่อยมีคนเลยโล่งค่ะโล่ง
ตื่นเต้นจัง
ไม่คิด
In case of unattended belongings.
มาเร็วมาเร็ว สวัสดีค่ะ
แล้วนะ
พี่เขาก็มาถึง พี่หลิวกับพี่คิมนะคะก็มาถึงมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงแล้วตอนนี้กำลังคือให้มานั่งพักที่ห้องสมุดก่อนนะคะประเดี๋ยวก็จะเข้าไปห้องไอทีค่ะเพื่อที่จะพูดคุยกับพวกเรานะคะตอนนี้พี่เขามาเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
อืมอ๋อคือมันแบบหัวข้อเดียวกันหมดทั้งวันใช่ไหมคะเรื่อง
อะไรเงี้ยเป็นการบ่งบอกว่าฉันขยันมากแต่จริง ๆ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไปแล้วบางทีอ่ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ของฝรั่งคือ nine to five คือ nine to five ค่ะ ช่วง
ตอนเอาจริงๆอาชีพแอร์เป็นอาชีพที่พวกพี่ก็ happy ที่จะทำนะตอนแรกก็คือว่ามันเหมือนแบบเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีคือได้ไปได้ไปเห็นโลกกว้างได้มีรายได้ดีๆนะคะซึ่งตอนนั้นก็อายุกันยังไม่ค่อยมากเพิ่งจบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อย่างหนึ่งในชีวิตที่เราชอบมากคือการเที่ยว และคือการเป็นแอร์เนี่ยมันตอบโจทย์ อันเนี้ยก็คือเออพี่ก็เลยกระโดดไปเป็นแอร์แล้วมัน
ปะแต่ทีนี้พอมันก็ต้องเก็บเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนทำงานใหม่ๆก็จบใหม่ก็นะเงินไม่ค่อยเยอะ แล้วพอดี พอดีเพื่อนคุณแม่เขาก็อยากให้เป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างงี้ด้วยเราก็เออลองไปสมัครดู เพราะว่าเห็นว่ามันได้เที่ยวแล้วมันได้เห็นโลกกว้างได้แบบได้เปิดหูเปิดตาแล้วมันก็ได้เงินเยอะ พอได้เงินเยอะเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาเงินนี้ไปเรียนต่อนั่นแหละก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พี่ตัดสินใจแบบอ่ะไปลองเป็นแอร์แล้วก็เก็บเงิน แต่ว่า
ตอนนี้ก็เสร็จจากการสัมมนาเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะพาพี่พี่เขาไปกินข้าวนะคะ ตอนนี้กำลัง พูดกับที่ปรึกษาชมรมปัญญาชนนะคะ
มันมีนี่ด้วยอ่ะตำข้าวโพดไข่เค็ม โอ้โห
อ่าแล้วนะคะตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เรา
เดี๋ยวไปซื้อของให้พี่ก็ได้
ไปส่งพี่เขาที่สนามบินหาดใหญ่
เดี๋ยวไปซื้อ
สั่น สั่นสั่นสั่น
จริงนะเพราะว่าซื้อของเป็นการเลยแล้วพวกพี่ไม่ได้
นี่ กำลังกำลังขี้โมอยู่
เอาไปใช้ประโยชน์
ข้างหลังข้างหลัง
เจอวิทยากร
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
เขามันพยายามหลบฉันนะแก
อัดวิดีโอนี่หว่า
คือฉันพยายามเอาหน้าใส่ไปแล้วแบบว่าน้องก็แบบ
เพื่อ
นี่นี่
สวัสดีค่ะ
แล้ว แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว
เรากำลังจะไปไหนเนี่ย
กระดาษกิมหยง
แต่ละ
เราจะไปซื้อโคเอล่ามาใช้ใช้ใช้
เออ อาหารเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้
อาหารอิ่ม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ยอด
ดูพุงเลยคะ
คราวหน้าคราวคราวหน้ามาอีกไหมคะ
มา
มาไหม นี่เคยบอกแล้วกินแกงไตปลาใช่คราวหน้าเราต้องมากินแกงไตปลา
โอเค
เมื่อยไหมคะคนถือ
ไม่อะ อะไรนะคะตอนนี้เราก็ก็เครื่องจะขึ้นประมาณห้าโมงแต่ว่าตอนนี้มัน สามโมงอยู่อีกเราก็เลยพาพี่เขามาฆ่าเวลาโดยการพาพี่เขามาเดินสยามค่ะที่หาดใหญ่ค่ะ เป็นการฆ่าเวลามี เช็คเวลาอยู่ว่าจะ ไปตรงไหนก่อนดีแล้วก็เช็คเวลาเผื่อว่าจะได้เดินทางกันจะได้ไม่ตกไฟเครื่องค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สยาม ตอนนี้เรามาเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเราไปต่อ
รถติดมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสนามบิน แต่ว่ารถติดมากเลยค่ะ
บ๊ายบา
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายคลิปสุดท้าย
ย ค่ะ
นี่ก็สิ้นสุดการเดินทางแล้วนะคะ เราส่งพี่ถึงสนามบินแล้ว บ๊ายบายหน่อย
บาย
บ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นรถ
Shining on me, and it's like a diamond. I'm spinning around, rocking around like a diamond. That's because I'm filled with emotion.